มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้จัดกิจกรรมโครงการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่ประเภทประกาศนียบัตร นอนดีกรี หลักสูตรการเพิ่มสมรรถนะผลิตกำลังคนด้านโภชนาการแปรรูปข้าว ร่วมทุน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับการสนับสนุนการดำเนินงานโครงการโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของกลุ่มส่งเสริมการผลิตและพัฒนากำลังคนอุดมศึกษากองส่งเสริมและพัฒนากำลังคนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งการดำเนินงานของโครงการดังกล่าว รองศาสตราจารย์ดรประสบสุขฤทธิเดช ดรสายใจเพ็งที ดรเกรียงไกรนามใน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุนทรียาชัยปัญหา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุนันทากินรีวงศ์ ได้ลงพื้นที่จัดกิจกรรมร่วมกับโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรกิจกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นบูรณาการ ร่วมกับการใช้เทคโนโลยีปลูกข้าวอินทรีย์ ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ ภายใต้โครงการของจังหวัดมหาสารคามเกษตรปลอดการใช้สารเคมีและการเผาซีโร่เบิร์นจังหวัดมหาสารคาม มุ่งสร้างมหาสารคามมหานครปลอดการเผา โดยการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการนำใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นบูรณาการกับการสาธิตเทคโนโลยีนวัตกรรมเพื่อการปลูกข้าวอินทรีย์และการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรทดแทนการเผา โดยจัดทำแปลงสาธิตการบริหารจัดการปลูกข้าวอินทรีย์และจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร สอง สาธิตการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีการจัดการเศษวัสดุการเกษตรทดแทนการเผาที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ สาม เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนเกษตรก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการป้องกันได้แก้ไขปัญหาการทำเกษตรแบบเคมีและการเผาในพื้นที่การเกษตร
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะแล้วก็ เครือข่าย ในการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะค่ะวันนี้ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะในการจัดกิจกรรมค่ะภูมิปัญญาท้องถิ่นบูรณาการ กับการใช้เทคโนโลยีส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ได้คุณภาพให้ได้รับรองมาตรฐานนะคะขออนุญาตนะคะแนะนำทางผู้บริหารทางทีมวิจัยของจังหวัดมหาสารคามของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ ท่านแรกนะคะก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดรประสบสุขฤทธิเดชนะคะท่านนี้เป็นประธาน ประธานโครงการแล้วก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะในมหาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะท่านแพทย์แผนไทยเภสัชกรรมนะคะณรงค์ศักดิ์นาเมืองรักค่ะนะคะหรือว่าหมอตวงนะคะอันนี้ที่ได้เป็น ส่วนหนึ่งของโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ แล้วก็ ตัวแทนบริษัทสยามคูโบต้าค่ะคุณทศพรสินแสนค่ะ ค่ะแล้วก็ คุณกรดจตุรัสค่ะผู้จัดการภาคอีสานค่ะ
นายบุญทองบุญยรัตน์ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรประจำอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยค่ะ นางกนภัทรมโนรัตน์ผู้แทนโรงเรียนบ้านหนองฮีค่ะ นายบวรพิมพ์แทนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเตาค่ะ นายเรืองเดชบุราณรมท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเตาค่ะ
ท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวจังหวัดขอนแก่น หัวหน้าชุดโครงการวิจัยและทีมวิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตัวแทนสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด ผู้นำชุมชนท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็พี่น้องที่มาร่วมงานข้าวหอมมะลินะครับ ซึ่งมีเนื้อที่ปลูกประมาณ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ไร่นะครับนอกจากนี้ก็จะมีอาชีพเสริมก็คือการปลูกแตงโมปลูกเมลอน แล้วก็พืชผักต่างๆนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาการเกษตรแบบอินทรีย์นะครับซึ่งเป็นการลดภาวะโลกร้อนนะครับไม่ก่อมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับซึ่งทำให้เกิดภัยต่อมนุษย์และสัตว์นะครับซึ่งวันนี้ได้จัดแปลงเรียนรู้ต้นแบบการ ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลินะครับของ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับเพื่อให้เกษตรกรได้มีเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับ
ก็ ผมก็ มีความปลาบปลื้มยินดี ที่ได้รับโอกาสแล้วก็ได้รับเกียรติจากทาง คณะท่าน รองผู้ว่าแล้วก็คณะหน่วยงานต่างๆที่ ลงมาพื้นที่เพื่อที่จะ ดูแปลงสาธิตในการเกษตรในครั้งนี้ ก่อนอื่นก็ขอนำเรียนก่อนว่าเมื่อก่อนนี้ในชุมชนบ้านหนองฮี ปลูกข้าว เป็นเป็นอาชีพหลักแล้วก็มีอาศัยเฉพาะฤดูกาลจากน้ำฝนซึ่งเราจะไม่มี ชลประทานในการทำนา สภาพพื้นที่อากาศก็จะเป็นพื้นที่แห้งแล้งพื้นที่อับฝน ปัญหา ขอสะท้อนปัญหาในจุดอ่อนของพื้นที่ก็คือ พื้นที่ของเรา ไม่สามารถที่จะทำเมล็ดพันธุ์ได้ เพราะว่าหนึ่งเกิดจาก เครื่องจักรกลเช่นการเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวนี้เราจะใช้รถเกี่ยวข้าวโดย ทางรถเอกชน แล้วก็ เขาไม่ได้สนใจเลยว่า ข้าวจะเกี่ยว ข้าวเหนียวหรือข้าว พอขอข้าวหอมมะลิ พอถึงเวลาเขาก็จะเกี่ยวเลยเราก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้รับ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีก็เลยเกิดแนวทางในการที่จะพัฒนาเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีแล้วก็ได้มาตรฐานได้คุณภาพ เพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ สินค้าของเราและก็ให้ชาวบ้านในชุมชนมีรายได้ที่มากขึ้น ก็เลยสะท้อนปัญหาสิ่งสิ่งนี้ให้กับทางท่าน รองผู้ว่าได้ทราบ
ผมเองนะก็เพิ่งเดินทางได้มา พยัคฆภูมิพิสัยนะครับได้ประมาณ สองสาม ครั้งนะครับก็รู้สึกดีใจนะในส่วนของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเนี่ยนะครับ ได้นำในส่วนของเทคโนโลยีนะครับของสยามคูโบต้านะครับมาปรับใช้เพิ่มมากขึ้นนะครับและในวันนี้นะก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะที่ในส่วนของทางชาวมหาสารคามเนี่ยนะครับได้จะ ใช้ในส่วนของรถดำนาหกแถวนะครับจริงๆเราต้องเรียนว่าสยามคูโบต้าเนี่ยนะครับมีเครื่องจักรกลการเกษตรนะฮะที่จะมาช่วยเกษตรกรเนี่ยนะครับให้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับแต่สำหรับวันนี้นะก็จะในส่วนของการดำนานะครับที่จะสามารถนะครับเพิ่มผลผลิตได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ ภายใต้โครงการปลอดการเผาด้วย
ครับสำหรับการปลูกข้าวในปัจจุบันมีการใช้สารเคมีและมีการเผาพื้นที่ การเกษตรนะครับก่อให้เกิดผลกระทบ ต่อเกษตรกรทั้งด้านทางตรงและทางอ้อมนะครับดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องมีการสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับเพื่อลดปัญหาในเรื่องของการปลอดการเผานะครับจากเหตุผลดังกล่าวมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดจึงได้ดำเนินการโครงการขึ้นในวันนี้ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นบูรณาการกับการสาธิตเทคโนโลยีนวัตกรรมเพื่อการปลูกข้าวอินทรีย์การจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรทดแทนการเผา สองเพื่อเป็นการสาธิตการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีการจัดการเศษวัสดุการเกษตรทดแทนการเผาที่เหมาะสมในพื้นที่สามเพื่อส่งเสริม การมีส่วนร่วมของชุมชนก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการป้องกันและการแก้ไขปัญหา
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาพบปะพวกเรานะครับในพื้นที่พยัคฆภูมิพิสัยนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมสำคัญของพวกเราในวันนี้นะครับเป็น โครงการร่วมกันนะครับระหว่างทางภาคการเกษตรนะครับและทางมหาวิทยาลัยราชภัฏที่จะดำเนินการปลูก ข้าวครับปลูกวันแม่เก็บวันพ่อ เมื่อก่อนที่ผ่านมาตอนเป็นอำเภอนี่ใช้ใช้มือดำมือดำนาดำเองนะครับแต่พอเป็นรองผู้ว่า ได้คูโบต้ามาช่วยขับรถ เกี่ยวให้รถดำนาได้หลายรอบแล้วนะครับก็ถือว่าพัฒนาการของตัวเองมาอีกขั้นหนึ่งนะครับต้องเรียนพี่น้องว่าภาคการเกษตรนะครับเป็นเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ภาครัฐหรือรัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าเรามีพื้นที่การเพาะปลูกทั่วประเทศประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านไร่ ก็เป็นเนื้อที่ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับสี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็พี่น้องพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร สามสิบเปอร์เซ็นต์จากพลเมืองหกสิบสี่ล้านคนเห็นพี่น้องเกษตรกรแล้วประมาณสิบกว่าล้านคนที่สำคัญสิบกว่าล้านคนก็เป็น คะแนนสำคัญสำหรับรัฐบาลในการที่จะบริหารประเทศนะครับแต่วันนี้นะครับทางรัฐทางกระทรวงเกษตรพยายามเน้นให้ภาคการเกษตรเป็น สี่จุดศูนย์ คะแนน สี่จุดศูนย์ เราคง ได้ยินคำนี้มาตลอดนะครับในระยะสามสิบปีที่ผ่านมาแต่ว่าถามว่าจะเป็นไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เกษตร สี่จุดศูนย์ ใครจะขับเคลื่อนไปสู่จุดนั้นได้ ใครขับเคลื่อนได้มันจะมีสามส่วน ส่วนแรกคือกลไกของทางรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานเกษตรนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่วนที่สองนะครับที่จะมีส่วนความสำคัญก็คือทางสถาบันการศึกษา กับและภาคเอกชนเพราะว่าทางสถาบันการศึกษามีองค์รู้มีวิชาการภาคเอกชนมีเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่มาผ่อนแรงในการทำงานสุดท้ายที่จำเป็นคือพี่น้องภาคการเกษตรพี่น้องต้องเรียนรู้พี่น้องต้องตัวใจสู้นะครับหลายจังหวัดไม่มีสถาบันการศึกษาด้านการเกษตรทำให้ไม่มีแต้มต่อแต่เราเมื่อมีผันการศึกษาในพื้นที่ด้านการเกษตรแล้ว น่าจะเป็นความหวังในการที่จะช่วย พัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆภาคการผลิตของเรา นะครับที่สำคัญถ้าท่านมีรายได้ดีแล้วผลผลิตดีแล้วมองไปด้านหลังนะครับยังมีรถมิตซูบิเผื่อท่านจะดาวน์รถไว้ขนข้าวต่อไปนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับขอให้กิจกรรมวันนี้นำไปซึ่งเป็นต้นแบบให้กับพี่น้องในพื้นที่ของพยัคฆภูมิพิสัยนะครับแล้วก็เกิดองค์ความรู้นะครับขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรประสบสุขฤทธิเดชค่ะรับมอบของ ที่ระลึกจากท่าน ประธานวิสาหกิจชุมชนค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านเกษตรจังหวัดมหาสารคามค่ะรับมอบของที่ระลึกค่ะ
ขอขอบคุณ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กลุ่มส่งเสริมการผลิตและพัฒนากำลังคนอุดมศึกษากองส่งเสริมและพัฒนากำลังคน มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานบ้านหนองฮี กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปและเกษตรผสมผสานบ้านโนนแคน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติหนองโนรุ่งเรือง ทีมผู้วิจัย รองศาสตราจารย์ดรประสบสุข ฤทธิเดช ดรสายใจเพ่งที ดรเกรียงไกรนามใน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุนทรียาชัยปัญหา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุนันทากินนรีวงศ์